จากคนป่วยที่หมอบอกว่าจะต้องติดเตียงไปตลอดชีวิต แต่ตอนนี้สามารถลุกขึ้นมา ทำกิจกรรม ในชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติได้ด้วยการดื่มผลิตภัณฑ์ ของบริษัทแม่มดและการออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้สามารถตัดหญ้าได้แล้ว การดื่มผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม่มดออนไลน์ เช่น กาแฟ โกโก้ ไฟเบอร์ ซึ่งเป็นผลดีต่อร่างกาย กาแฟช่วยให้ร่างกายสดชื่น โกโก้ช่วยให้สมอง ดีขึ้น ความจำดีขึ้น ส่วนไฟเบอร์ทำให้การขับถ่ายดีขึ้น เมื่อทุกอย่างดีขึ้น ก็จะทำให้ร่างกายเราดีขึ้น สามารถที่จะลุกขึ้นมาเดินได้และใช้ชีวิตประจำวัน ตามที่คนปกติเขาทำกันได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจโกโก้ไฟเบอร์แล้วก็กาแฟนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทักถามกันมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ